เด็ค Spike Brother เฉพาะกิจที่รวมเอา BT10 กับ Fighter Collection มารวมกันเพื่อสร้างเป็น deck หนึ่ง เพราะว่า Fighter Collection มันแถมการ์ด Spike Brother มาให้ด้วย เพื่อให้กล่องมันเต็มๆหรือยังไงก็ก็ตาม แต่ว่าเนื่องจากการ์ด Spike Brother มันอยู่ในกล่องเก่าๆหลายๆกล่องแยกไปแยกมา จะให้ไปไล่ซื้อทั้งหมด มันก็เปลืองตังค์ และหาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เขายัดมาในกล่อง Fighter Collection มาให้ แล้วก็เอ่อ BT10 ก็มี Spike Brother Break Ride การ์ดใหม่ๆ Limit Break มาให้ทำให้สร้างได้ deck หนึ่ง deck หนึ่งพอดี แล้วก็โหดมากด้วย ใช่ไหม และนี่คือ deck Spike Brother เฉพาะกิจ รวมแค่ BT10 กับ Fighter Collection ก็ส่วนนี้เป็น trigger ที่ให้มาใน Fighter Collection มี cri สอง cri แปด draw สี่ แล้วก็ heal สี่ แล้วก็ตัวเริ่มเป็น Mega Trainer จาก Fighter Collection เอาไว้เอา Perfect Guard ขึ้นมือ เพราะยุคนี้แล้ว Perfect Guard เท่านั้นถึงจะหยุด Break Ride ได้ แล้วก็ Perfect Guard ของเราเองจาก <laughs> จาก BT10 แถวเนี้ยหนึ่งสองสามสี่เก้าอันนี้มาจาก Fighter Collection ส่วนห้าใบนี้มาจาก BT10 ตัวนี้ช่วยเรียกเรียกเพื่อนเพิ่มแล้วก็ชาร์จ soul จากมือ ตัวนี้ Break Ride โคตรโหด ที่ rear guard ตีแล้วบวกหมื่นหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นเกรดสามตัวเดียวที่ให้ที่ท่าทางจะพอใช้ได้และให้มาด้วยใน BT10 ซึ่งก็เก่ง เพราะมันเรียกมาได้สองตัว combo กันแล้ว ตีสองหมื่นกว่าๆได้สี่ครั้ง นับเฉพาะ rear guard แล้วก็ไม่นับ boost ด้วย ถือว่าโหดมาก เดี๋ยวจะเอามาสู้กับแชมป์คราวที่แล้ว Bermuda Triangle เอาละก่อนอื่นมาดู formation ในอุดมคติของ Spike Brother deck นี้กันก่อน ก่อนอื่นก็ Break Ride แล้วก็คือมี damage สี่ก่อน พอมี damage สี่ปุ๊บก็ ride Break Ride Vanguard พลังเพิ่ม หมื่น อันนี้อันนี้อันนี้ Vanguard พลังเพิ่ม หมื่น เป็น สองหมื่นหนึ่ง และเมื่อ rear guard เราโจมตีพลังเพิ่ม หมื่น พลัง rear guard จะเพิ่ม หมื่น แล้วก็เอากลับเข้า deck ตอนตีเสร็จ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็ถ้าเป็น formation นี้ก็ ตัวนี้เอา rear guard โจมตีก่อนนี่ เก้าพัน ความสาม skill ของตัวนี้ก็คือเมื่อ soul blast ปุ๊บ soul blast หนึ่งพลังจะเพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วเมื่อตีเสร็จก็กลับเข้า deck ซึ่งยังไงมันก็ต้องกลับเข้า deck อยู่แล้วก็ใช้ใช้ไปเถอะ ตัวนี้ก็เป็น หมื่นสี่พัน บวกหมื่น สองหมื่นสี่พัน โจมตี Vanguard ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง soul blast หนึ่ง สองหมื่นสี่พัน โจมตี Vanguard นี่คือใช้ สองหมื่นสี่พัน โจมตีไปแล้วสองครั้ง จากนั้นตัวนี้ก็จะกลับเข้า deck เอาละแล้วก็ ความสามารถของ Vanguard เมื่อเราโจมตีปุ๊บเอาละเอาตัวนี้ boost มา ตัวนี้ Break Ride พลังเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน และตัวนี้เมื่อ boost และใช้ความสามารถมัน boost เพิ่มอีก หมื่นหนึ่งพัน และตัวนี้จะกลับเข้า deck ก็จะกลายเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน โจมตี Vanguard นี่เป็นการโจมตีครั้งที่สาม เมื่อตัวนี้กำลังโจมตีอยู่ counter blast สองฟึบ counter blast สองใบ ทิ้ง ตัวเอง จากบนมือลง drop zone ปุ๊บ สามารถเรียก เรียกสไปค์บราเธอร์จากใน deck ออกมาเป็น rear guard ได้สองใบเรียกมาฟึบ เอาละตัวนี้ สามหมื่นหนึ่งพัน โจมตีเข้า Vanguard แล้ว สองตัวนี้ยังไม่โจมตี boost ก็ยังไม่ได้ใช้ ตัวนี้ก็จะเป็นเมื่อโจมตีก็ยังสามารถบวกหนึ่งหมื่นจากความสามารถของ Break Ride มันได้อยู่ ตัวนี้ก็เป็น หมื่นหนึ่งพัน บวกหมื่นเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ปุ๊บแล้วโจมตี สามหมื่นหนึ่งพัน นี่คือการโจมตีครั้งที่สี่โจมตี Vanguard ครั้งที่ห้า สามหมื่นหนึ่งพัน โจมตี Vanguard สรุปว่าทั้งหมดในโจมตีในอุดมคติของ deck นี้คือโจมตีได้ห้าครั้งและโจมตี สองหมื่น ถึง สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน สามครั้งแล้วก็โจมตีสอง สองหมื่นสี่พัน ได้สองครั้ง ก็คือปิดเกมทันที ก็ว่าได้ถ้าถ้าอีกฝ่ายมันมี Perfect Guard สี่ใบแล้วมีการ์ดทิ้งสี่ใบก็คงต้องยอมแล้วล่ะแต่ว่า ไอ้แบบนี้ดูยังไงมันก็คือปิดเกม
ต่อให้รอดด้วย Perfect Guard สี่ใบ ตาต่อไปก็คง
มันก็ ก็คงไม่เหลือการ์ดบนมือแล้วใช่ไหมเออ
อืมศูนย์ใบแน่นอน
ศูนย์ใบแน่นอนอ่าก็นี่แหละเป็น
แต่ การันตีได้ว่า damage ต้องมีเข้าบ้างแหละครับ
<laughs> เพราะว่ามัน
ตีห้าครั้ง
ตีห้าครั้งพลังโคตรโหดอ่ะแต่สุดท้ายแล้วเมื่อเราสมมติท่านี้เราไม่รอดเนี่ย ห้า
สมมุติเหรอ
ห้าใบตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลับเข้า deck ก็จะเหลือแค่ Vanguard ใบเดียว อืม
ซึ่งตรงนี้แหละ
คือจุดอ่อนของ deck นี้
โอ้ intercept ก็ไม่มีสองข้าง
กาการ์ดก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า
ก็คงไปหมด
ก็ไปหมดแล้วก็จะเหลือแค่ใบเดียวแต่ว่านะ combo นี้
มันเอาไว้ปิดเกมใช่ไหมล่ะ
มองมันปิดเกมแล้วล่ะถ้ามันยังไม่ถ้าอีกฝ่ายยังรอดได้ก็ต้อง ก็คงต้องยอมแล้วล่ะเอาละ ก็แค่นี้
เราลืมไปแล้วว่าการ์ดมันต้องสับ เพราะเราซื้อแบบสำเร็จรูปมา
อืมใช่ละ
มันสับมาให้แล้ว
นั่นมันหมูสับ ใช้เครื่องบดใช่ไหม
<laughs> ไม่มันต้องเรียกหมูบดดิ
Stand up Van Vanguard
Stand up Vanguard แหม
อ่าละก่อนอื่น ride เป็น
ต้องมีนิดนึง
เอ่อ Prism Smile ไอ้ Prism Prism Romance ตาแกละ
มา
จบ turn
เรา สวยงาม
อือหือแปดพันมาเลย
แปดพันแวน
No guard
เช็ค
เอ้ย
อ๋อ
อะ trigger แหม
ไม่ช่วยเนาะ
ไม่ช่วยนะเอาละจัว
ไปไป
มา ride Prism Promise หนึ่งพันสี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่จะตีใครหนึ่งหมื่นสี่พัน
โจมตี Vanguard หนึ่งหมื่นสี่พันโจมตี Vanguard
ไม่กาดแล้วนะ
เอาละ
ขี้เกียจละ
เช็ค
ขี้ว่ะ
เหมือนกันเลย จบ turn
ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะรอ อืม เราก็ยังคงความสุดยอด
โอ้แม่ได้แต่ตัว
ใช่ไหม
ได้แต่ตัวแปดพันหมื่นหนึ่งเป๊ะ
งั้นเราก็ต้อง ช่องนี้ดีกว่า
โอ้โห
หมื่นสองแวน
หมื่นสองเหรอ นี่ no guard แล้วกัน Critical Trigger บวกตัวนี้ห้าพัน เป็นหมื่นสี่
<laughs> เอายังก็ยังตีได้มา
No guard
เราต้องได้เกอร์เท่านั้น เช็ค
มาไม่เข้านะ
นี่
แต่ของนี้ละ stand แล้วก็ draw ไม่มี Break Ride นะน่าเสียดายตานี้ที่ซึ่งผมลาบราดอร์
เราก็เอาเชนไดมาแทนใช้แทนได้
ลาบราดอร์อืม ตัวนี้
อ่า
อีกตัว ก่อนอื่นก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน boost อีกห้าพันหนึ่งหมื่นหกพันโจมตี Vanguard
ปล่อยครับ
drive check
ขี้
critical บวก
เจ็บ
critical Vanguard บวกพลังตัวนี้
เจ็บ เจ็บ
อ้าฮ่าฮ่าบวก
โอ้โห
critical Vanguard บวกพลังตัวนี้
สองขี้ สาม damage
สาม damage
เอ้ย damage check ใบแรก
หนึ่ง ใบที่สอง
ใบที่สอง ใบที่สามไม่ช่วยอะไรเลย
ใบที่สาม เป็นไงล่ะ
แล้วเราก็สี่ damage ต่อสอง damage นะ โอ้โห
อ่ะตัวนี้
ตอนนี้คิดผิดชัดเลย
เดี๋ยวก่อนตัวนี้เมื่อ Vanguard เป็น Prism เป็นหมื่นสองหมื่นสอง boost อีกเจ็ดพันเป็นสองหมื่นเป็นหมื่นเก้าแต่เมื่อกี้บวกไปหนึ่งสองหมื่นเก้าโจมตี Vanguard
สองหมื่นเก้า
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 อะไรดีวะเนี่ย
สองหมื่นเก้า
Perfect Guard
Perfect guard เลยเลย
โอ้โห ปล่อยเข้าอีก damage ก็แย่แล้วนะ
อ่ะจบ turn แล้ว
รอ เรามีเจ้าสิ่งนี้อยู่
โอ้ Break Ride
เด็กไลท์ลงมาแล้ว บวกกับนี่วันเดอร์บอย
อ๋อ
คล้ายๆวอลบอยในแมดแม็ก
อือฮึ
ไม่ใช่นะ
ว้าล่ะ
<laughs> Counter Blast หนึ่ง หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
van
van เหรอ การหมื่นหนึ่ง trigger ที่ได้เมื่อกี้
เมื่อ unit นี้ถูก boost โดย clan สไปค์บราเธอร์ unit นี้ได้รับ สองพัน
โอ้โห
สองหมื่นหนึ่ง van
no guard หนึ่ง
สองแม่
สอง หนึ่ง damage
ต้องโทษการสับ
trigger อีกแล้ว
deck
พลังห้าพัน
ต้องโทษการสับ deck นี่เนี่ย
ใครสับวะ
ใครสับไม่รู้
ก็ draw Prism Image Rosa
โรซ่าซ้อนโรซ่าอีกแล้ว
เอาละเนื่องจากยังไม่ limit break ยังใช้ skill ไม่ได้ เพราะนั้นหนึ่งหมื่นหกพันโจมตี Vanguard
หนึ่งหมื่นหกพันโอ้ปล่อยก็ตายดิวะ
สี่ damage ไม่ใช่เหรอ
ไม่การ์ด
Life check twin drive
แน่ damage check
อ่า
หนึ่งใบบวกห้าพัน draw
นั่นก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันตัวนี้เมื่อ skill เมื่อ Vanguard มี skill Limit Break พลังเพิ่มสามพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโจมตี rear guard
ก็ต้องเลียด้วยนะแม่
ตัวนี้เมื่อ Vanguard เป็น Prism บวกสามพันหนึ่งหมื่นสองพัน boost อีกเจ็ดพันหนึ่งหมื่นเก้าพันโจมตี Vanguard
Perfect guard นะจบ turn แล้วก็
อะ
stand อะไร
เด็กนี้มัน
อะไรครับ อะไรครับ
สุด
มา draw โอ้โห แต่ดูแล้ว น่าเศร้าใจไม่ใช่น้อยเลย ride
Break Ride
Break Ride มาแล้วบวกหมื่นหนึ่ง
พลังบวกพลังบวกหมื่น
นะแล้วเมื่อโจมตีเรียก
เมื่อ rear guard โจมตี
เมื่อ rear guard โจมตีได้บวกอีกหมื่นหนึ่งด้วยนะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเราก็เราก็ต้องมี rear guard เจ๋งๆบ้าง
What the heck
คือถ้าเราไม่รอตานี้นี่เราตายแล้วไง เราก็ต้องแบบ เราก็ต้องแบบมีการ นิดนึง ก่อน counter blast เท่านี้ ตัวนี้ counter blast หนึ่ง
อืมเอาเข้า soul
แล้วก็ retire unit นี้ดิเขาก็
อ๋อ retire อ๋อ retire เหรอ
soul อะไรล่ะ
retire อยู่ดีนี้
แล้วก็เอาเกียร์หนึ่งขึ้นมือ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ก็นี่แหละ
เรียกมาเลย What What
แล้วด้วย Break Ride
อ่าฮะพลังหมื่นพลังบวกหมื่น
เมื่อกี้ หมื่นหมื่น
ตอนตี
ตอนตีไง
โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องเล่นเด้อ
ไอเนี่ยเมื่อ boost ให้ตัวที่เป็น Spike Brother ก็บวกอีกสี่พันเป็นหมื่นหนึ่ง
บู
ก็ หมื่นเจ็ด
อือฮึ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่น เจ็ด
soul blast หนึ่ง สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง van
Vanguard
Vanguard ครับ
no guard เถอะ อาฮ่าโอ้โห
โอ้ได้ขี่
trigger หมดเลยเนี่ย
ขี่หมดแล้ว
มาขี้มีแปด
อ๋อใส่มาเยอะกว่านี้อีกเหรอ
ก็ขี้แปดใบนะ บวกพลัง
มา
Vanguard ห้าพันเป็นหนึ่งหมื่นหกพัน
แล้วไง คิดว่าเราแคร์เหรอ
เสร็จ
นี่สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่ง
ครับผม
อย่าครับผมดิ no guard
อืม คิดถูกแล้วเหรอห้า damage นะห้า damage
ห้า damage ห้า damage เถอะมา
เอาละ
เมื่อตีเสร็จแล้วก็กลับเข้า deck
ถูกต้อง
เอาไปไว้ใต้กองดีกว่าเข้า deck
กลับเข้า deck แล้วสับ
อ๋อจริงอ่ะ
ใช่ เอา unit เอาไปใต้กองการ์ดว่ะ
ไว้ใต้กองไว้ใต้กองเออไว้ใต้กองนั้นนะ
ใต้กองแล้ว
แล้วก็ปุ๊บ
แล้วเมื่อ unit นี้ตี
สึกมีเหรอ
ก็นี่ไง
หมายถึงแกมี บนมือ
อะไร
Personal Blast
เอาไปแล้วนี่หว่า เกือบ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 ได้ใช้แล้ว นึกว่าจะโดน
อือฮึ
สองหมื่นเก้า
อือฮึ
twin drive ด้วย
Twin Drive
perfect guard นี่เนี่ย
ใช่แล้ว Perfect Guard
เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่างงี้ก็เอาตาต่อไปก็ซวยดิ
ทิ้งไปเดียว มา Twin
First check second
อืม
ไม่ช่วยเลย
สองใบนั้นกลับเข้า deck ใช่ไหมตัวที่ boost หมื่นนะ แล้วด้วย skill ตัวนี้ Counter Blast การ์ดชื่อ Prism โอ้ไม่ค่อยมีฮะ trigger ไม่มี Prism
มีไหมเนี่ย
เวลามี Prism ใบเดียว การ์ดใบนี้ขึ้นมือ เมื่อมีเบอร์มิวด้าขึ้นมือใบนี้ถูกเอาขึ้นมือได้ด้วย อ่า ตัวนี้โจมตี โจมตี Vanguard เมื่อตัวนี้โจมตี Vanguard สามารถ call Prism ออกมาได้
ใจะเย็นๆบนสนามมีสองตัวเนี่ย
ฮะ <laughs> เดี๋ยวเด็กเมื่อ call Prism ออกมาได้สามใบ ไม่เกินสามใบปุ๊บ เมื่อ call ครบสามใบปุ๊บ พลังจะเพิ่มหมื่นหนึ่ง critical เพิ่มบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นใบนี้เป็นสองหมื่นหนึ่งพัน critical สองโจมตี Vanguard
อะไรคือสองหมื่นหนึ่งพันฮะ
สองหมื่นหนึ่งพัน critical สองโจมตี
เฮ้ย
Vanguard
เฮ้ยตรงนี้แค่หมื่นหนึ่งเองนะ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งเหรอมันหมดตัวแค่หมื่นหนึ่งอะมันการไม่อยู่
ก็งั้นก็ no guard แล้วเนาะงั้นก็
โนกาด
trigger check twin drive ใบที่หนึ่งใบที่สอง draw trigger ได้ละเจอหนึ่งใบบวกพลังห้าพัน
ยังจะบวกห้าพันตรงข้างอีกเหรอหวังจะตีอีกรอบไง
อ้าว หนึ่ง damage
อ๋อ หนึ่ง damage ตายแล้ว
ไม่ไม่มี damage ที่สองหน่อยนะ
อัน damage ที่สองเราจัดให้
โอ้อะไร
ก็ทำไมต้องคีสองใบแล้วดูดินี่อะไรเนี่ยตายแล้วมาคีสองใบทำไม พูดเหมือนแบบ
<laughs> มันควรจะเก็บไว้ใช้ตอนตีปะ
แล้วดูดิตอนตีมันมีอะไรมันมีอะไรไม่ได้ตีตีมันเนี่ย
อืม ก็คือสรุปตอนนี้เบอร์มิวด้าก็ยังครองแชมป์สมัยที่สอง
แหมเพราะทางนี้ดวงไม่ดีหรอก
โอเค
ไม่ใช่เมอร์วิด้าเก่งหรอกมา
โอเคโอเค คราวนี้สุดท้ายก็ทำ combo เนี่ยอุดมคติไม่ได้ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายแต่ว่า ถึงแม้ คราวนี้ทำไม่ได้แต่คราวหน้าๆไม่ว่าใครจะเอาไปเล่นก็น่าจะมีโอกาสทำได้บ้างแล้วมันก็จะปิดเกมทันทีก็ยังไงก็ถ้าอยากจัด เด็คนี้ก็ไปซื้อ Fighter Collection มาสี่กล่องแล้วก็ BT10 กล่องสีแดงอีกสี่กล่อง ก็หลายตังค์อยู่แต่ว่าซื้อแปดกล่องก็จะได้เด็คโคตรโหด มาเด็คหนึ่งแล้ว ก็ยังไงก็ ลองไปใช้กันดูได้ เจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ
ครับ